สวัสดีครับวันนี้พวกเราทีมงานมอไซค์จะมาเล่าข่าว Kawasaki เตรียมเปิดตัว Z900RS Yellow Ball Edition โมเดลใหม่รุ่นพิเศษทำตลาดในเฉพาะประเทศญี่ปุ่นเท่านั้นนะครับ เรียกได้ว่า Kawasaki นะครับเตรียมเปิดตัวรุ่น Z900RS Yellow Ball Edition นะครับโดยโมเดลนี้จะทำการจำหน่ายที่ประเทศญี่ปุ่นเท่านั้นนะครับโดยจะมีกำหนดการเปิดตัวในวันที่ 15 กรกฎาคมรุ่นนี้นะครับผมถูกปรับสีพิเศษนะครับออกมานะครับโดยเป็นสีเหลืองตัดกับสีดำนะครับแบบเก่าทำให้มีความโดดเด่นและความสวยงามเป็นอย่างมากเลยก็ว่าได้ครับสำหรับสีใหม่นี้สำหรับ Kawasaki Z900RS Yellow Ball Edition นะครับผมใช้เครื่องยนต์ขนาด 948 cc นะครับมีแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 106 แรงม้าแรงบิดอยู่ที่ 70 ฟุตปอนด์นะครับระบบเบรกมาพร้อมกับระบบ ABS โช้คหน้าเป็นโช้คแบบ Upside Down นะครับผมโดยราคานะครับผมที่เปิดตัวเนี่ยคาดว่าจะเปิดตัวมาในราคา 1,420,000 เยนนะครับหรือตีเป็นเงินไทยประมาณ 349,533 บาทนะครับผมโดยรุ่นนี้นะครับผมทาง Kawasaki เนี่ยจะจำหน่ายในประเทศญี่ปุ่นเท่านั้นนะครับย้ำว่าประเทศญี่ปุ่นเท่านั้น ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราในการทำคลิปในครั้งต่อไปด้วยครับผมแมทไอรายงาน